กับอินทรีย์ตัวอื่นๆนะ มันโดดออกไปตัวเดียวนะตัวอื่นตามไม่ทันนะก็ไม่ดีหรอก งั้น หลวงพ่อตั้งสตินะจนแข็งมากเลยนะ แข็งเป๊ะเลย เวลามอง อากาศข้างหน้าเนี่ย มองออกมาเห็นเป็นเม็ดเม็ดเม็ดนะเลยรู้อ๋ออากาศมันเป็นเม็ดเม็ดนะ ถ้าทำอย่างนั้นนะได้ความเหน็ดเหนื่อยมาก ก็อุตส่าห์ปลอบตัวเอง พระพุทธเจ้าบอกบุคคลจะล่วงพ้นทุกข์ได้ด้วยความเพียร โอ้เราก็เพียรมีสติแก่กล้ารุนแรงมากเลยนะ เครียด เหนื่อย ลำบาก แต่ทน ลำบากอึดอัดก็ทนนะ ทนทนทนว่าหวังว่าวันหนึ่งมันจะดี ที่จริงมันคืออัตตกิลมัฏฐานุโยค ตอนที่หายใจแล้วก็เพลินเที่ยวดูสวรรค์เที่ยวดูอะไรเพลินเพลินนะมันเป็นกามสุขาริการนุโยค เห็นไหมแค่อานาปานสตินะยังมีเรื่อง สุดโต่ง ตามใจกิเลสไปอยากรู้อยากเห็นแล้วก็ไปรู้ไปเห็น หรือเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยคบังคับกดข่มจิตเอาไว้อย่างรุนแรงด้วยกำลังของสติ ดีที่ไม่เป็นบ้าไปนะ ยังมีบุญรักษาอยู่ เลยไม่ถึงขนาด เครียดจนเป็นบ้า พอฝึกไปเรื่อยๆก็พบว่ามันไม่ใช่นะ เราก็เพ่งจนกระทั่งจิตเนี่ยเคร่งเครียดไปหมดแล้ว ร่างกายก็อึดอัดไปหมดแล้วนะแน่นไปหมดเลย มันก็ไม่ได้ผลอะไร เหมือนการที่เราส่งจิตออกนอกเที่ยวโน้นเที่ยวนี้ย่อหย่อนเกินไปตามใจกิเลสก็ไม่ได้ผล การที่มานั่งเพ่ง นะ เพ่งอารมณ์กรรมฐานไปเรื่อยๆนะ จะให้จิตมันอยู่กับที่จะควบคุมมันให้ได้ อย่าบังคับมันให้ได้มันเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยคมันก็ไม่ใช่ทางสายกลาง แต่ตรงไหนล่ะจะเป็นทางสายกลาง ไม่รู้ ไม่รู้ว่าตรงไหนถึงจะกลาง จะทำยังไงก็ไม่ ไม่รู้ไม่มีครูบาอาจารย์ตอนนั้น ท่านพ่อลีก็สิ้นไปแล้วนะ ครูบาอาจารย์อื่นอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ หาครูบาอาจารย์ไม่ได้ตอนนั้น หาไม่ได้หลวงพ่อก็เลยพากเพียรไป มีเวลากลางวันนะกินข้าวกลางวันนะเข้าห้องสมุด ไปอ่านพระไตรปิฎก อ่านตั้งหลายสิบเล่มนะ อยากรู้ว่าจะเริ่มต้นปฏิบัติต่อไปได้ยังไง นอกจากทำความสงบอยู่เฉยๆเนี่ย หาทางที่จะเดินต่อ อ่านพระไตรปิฎกนะอ่านแล้วอ่านอีก อ่านแล้วก็สงสัยนะเขาแปลกันมาถูกเปล่าเนี่ย เอาพระไตรปิฎกบาลีมาวางนะวางเทียบไป ไล่ไปดูทีละคำทีละคำไม่ได้เรียนภาษาบาลีอะไรหรอกแต่ว่า ดูมันเป็นร่องรอยเป็นเขาว่าตัวนี้เขามาจากคำว่าอะไรนะ ในพระไตรปิฎกมีคำอยู่คำหนึ่งนะที่หลวงพ่อเห็นอาจจะมีหลายคำแต่มีอยู่คำหนึ่งที่เป็นคำทับศัพท์นะ คำว่าพระพุทธเจ้า พุทโธ บาลีว่าพุทโธ เราแปลง่ายๆว่าพระพุทธเจ้า คือไม่ได้แปล ก็เลยไม่รู้ว่าพุทโธคืออะไร พระพุทธเจ้าคืออะไรก็ไม่รู้ พุทโธก็พุทธะใช่ไหม แล้วท่านเป็นพระก็เติมพระเข้าไป ท่านเป็นกษัตริย์ก็เติมเจ้าเข้าไปเลยกลายเป็นพระพุทธเจ้า ได้ไปอ่านอ่าน พระไตรปิฎกหาทางปฏิบัตินะ ไม่รู้จะปฏิบัติยังไงนะ สุดท้ายทำอะไรไม่ถูกแล้วนะไปไม่ถูกแล้วได้แต่ความสงบนะ ตอนนั้นทำสมาธิเป็นแล้วล่ะ จิตสงบจิตตั้งมั่นเด่นดวงนะ เพราะว่าไม่ย่อหย่อนไป ออกไปรู้เห็นอะไรข้างนอก ไม่เพ่งจนเคร่งเครียดเกินไป อยู่ในทางสายกลางนะแต่ไม่รู้จะไปยังไงอีก ไปอ่านพระไตรปิฎกก็ไม่รู้จะทำยังไง เยอะแยะ